คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ เอาละครับ วันนี้เป็นวันพิเศษครับ อาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายน เราจะมาเจาะลึกสามตัวบนกับนอยดานอยธรรมดานะครับ เจ็ดมิถุนายน เราจะทำยังไงถึงจะได้เป็นผลลัพธ์มาอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้สองตัวล่างจัดไปแล้วนะ สองตัวล่างนี้เน้นอีกห้าชุดนะ สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์สาม ติดตามชมคลิปได้ วันนี้มีสองคลิปนะครับ สามตัวบน นี่ผมมีสูตรพิเศษมาให้ เปลี่ยนเคล็ดลับนิดนึงเผื่อจะได้แบบว่ามันจะมีโชคดีขึ้นมาบ้าง อาจจะได้แบบว่าผลลัพธ์อาจจะสวยงามกว่าเดิมนะ เรามาลองดูปกติจะใช้สองตัวบนนี้ผมใช้สามตัวบนไปเลย เออ ลองดูเป็นยังไงเนาะ เอา สามตัวบนนอยธรรมดาสถิติสี่งวด เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูตรนี้สถิติสี่งวดครับ วันนี้ใช้สูตรยังไง เดี๋ยวมาดูสถิติกันสี่งวด หลักร้อยสิบหน่วยล่าง ร้อยสิบหน่วยล่าง บวกตัวเลขคงที่ครับ ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง คงที่ สูตรก็ใช้สูตรนี้แหละครับ ถ้าคำนวณนี่ผลการออกสลากนี่สามตัวบนสองตัวล่าง นี่ผลการคำนวณเรานี่ห้าตัว สถิติสี่งวด ไม่ใช่เจ็ด สี่งวด เสร็จแล้วเราเข้ามาดูวิธีการคำนวณทีละขั้นทีละขั้นนะ อ่า อีกครั้งหนึ่งในงวดที่จะถึงนี่แหละ เอาละครับ นี่คือแผ่นนี้ที่เราจะทำกันในคลิปนี้ เสร็จแล้วตอนท้ายเราก็ค่อยมา เอาจับเป็นสองตัวบนนะ จับเป็นสองตัวบนแล้วก็เอาวิ่งมาคัดเฟ้น เน้นๆ มันจะได้หมดหกชุดนั่นแหละครับ เราแค่หกชุดพอ โอเคครับ เรามาลองดูตรงนี้ งวดแรก หลักสิบ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย บวกศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง คงที่ได้เลขห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ออกห้า ศูนย์ ศูนย์ มีห้า มีศูนย์ มีศูนย์ ครบ สามตัวบน ต่อมา สอง สี่ หก เจ็ด แปด ออก สอง เจ็ด แปด มีสอง มีเจ็ด มีแปด ครบ สามตัวบน สองงวด ต่อไป เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม มีเก้า มีหนึ่ง มีสาม มีเก้า มีหนึ่ง มีสาม โอเคครับ ถือว่าครบ เรียบร้อย เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม มีเก้า มีสอง มีสาม มีเก้า มีสาม มีสอง ครบ สามตัวบน เป็นไงครับ สูตรนี้สวยงามนะ อาจารย์คิดว่าอย่างนั้นแหละ สี่งวดสถิติกำลังดีเลย โอเคนะครับ แล้วมาดูงวดที่จะถึงละ ไหนดูซิ สูตรว่ายังไง หลักร้อยคือเลขไหน หลักร้อยคือเลขเก้า หลักสิบคือเลขไหน เลขสาม หน่วยล่างคือเลขอะไร เลขเจ็ด เก้าบวกสามบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าเดินหน้าหนึ่งคงที่เป็น เก้าเดินหน้าหนึ่งคงที่เป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์เดินหน้าสองคงที่ได้เลขสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้เลขห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้เลขหกเอาละนี่แหละ ผลการคำนวณเรา ศูนย์ สอง สี่ ห้า หกได้แล้วนะครับสามตัวบน วันนี้ ถ้าต้องการชุดน้อยๆชุดนะก็ตัวนี้เลย ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง หก สอง สี่ ห้า สอง สี่ หก สี่ ห้า หกนี่หกชุด แต่สำหรับความเป็นไม่ได้อาจารย์จะต้องทำเผื่อไว้นิดนึง อาจารย์ก็จะใช้ชุดนี้แหละครับ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก มาจัดวินร้อยสูตรใหม่ ตัวเลขวินร้อยสูตรของคอมพิวเตอร์จริงๆมันนะของตัวเลขจริงๆเลยที่เข้าดีๆๆเลยเนี่ยนะวินร้อยสูตรนะมันจะได้เป็นเลขหนึ่งห้าหกสองศูนย์สี่เจ็ด แต่ ฝืนธรรมชาติอีกแล้วแหละไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเลยแต่ลองดูอีกวันหนึ่งเอาถ้าไม่อย่างนั้นอาจารย์จะเปลี่ยนนะนะพรุ่งนี้นะ ถ้ามันไม่เข้าท่าเข้าทางอีกแล้วนะอาจารย์จะวินร้อยสูตรแต่ก่อนวินร้อยสูตรเราเข้าสี่วันห้าวันติดกันเลยนะสามตัวบนเนี่ย เออแต่คราวนี้พอเราอยากมาทำไอ้ตัวน้อยชุดเนี่ยห้าตัวมันก็เลยไปกันใหญ่เลยนะสามวันแล้วเนี่ยวันนี้วันที่สี่เนี่ยมาดวงลองดูกันว่าจะเป็นยังไงเอามาเติมเต็มก่อนแล้วกันนะ ถ้าไม่เข้านะถ้าไม่ถูกต้องนะเอาตัวนี้นะวันพรุ่งนี้นะเราจะเอาวินร้อยสูตรแบบคำนวณให้วันต่อวันเลย หนึ่งมีไหมหนึ่งไม่มีเติมหนึ่งเข้าไป ห้ามีหกมี สองมีศูนย์มีสี่มีเจ็ดไม่มีใส่เจ็ดเข้าไปโอเคก็ครบครบถือว่าครบตรงกันดีโอเคทีนี้วิ่งบน เมื่อวานนี้คำนวณกันวิ่งบนเป็นยังไงนี่ได้เลขสองเลขห้า เลขสองเลขห้าเลขสองเลขห้า เลขสองกับเลขห้า อาจารย์สองจิตสองใจนะเลขห้านี่มาดีแล้ว แต่เลขหนึ่งนี่สินะจะเอาจะเลขหนึ่งหรือเปล่า เออเอาเป็นเลขหนึ่งเนาะเอาเอา จริงใจจริงอยากได้เลขหนึ่งแต่วิ่งมันเป็นเลขห้าเลขห้าจะเป็นหลักร้อยก็ได้นะไม่แน่ถูกไหม หรือว่าเลขสองอาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้นะ เลขหนึ่งอาจจะเป็นหลักสิบก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวไหนขึ้นต้น โอเคเอาเลขสองกับเลขห้าตามนั้น เอาละครับเราก็จะได้เป็นเลขสอง ห้า สองศูนย์ สองสี่ สองหก สองหนึ่ง สองเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดกันไว้สามตัว นี่สองกับห้าศูนย์สี่หก เลขเบิ้ล เบิ้ลดีนะฮะหน่อยเนี่ย จัดเป็นสามตัว เอาตัวท้ายเข้ามาเกี่ยวเลยนะ หนึ่งกับเจ็ด เรียบร้อยครับ ชุดเน้น สองห้าห้าศูนย์ สองหกห้าหนึ่ง ศูนย์สี่ เอาละครับ เรียบร้อยประกาศราชนี หนึ่ง subscribe ไลค์แชร์ครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย